หน่อยไว้
สวัสดีครับผมซุปเปอร์ไบร์ท ป.พิฆเนศครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
เดือนกว่าๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ป.พิฆเนศ
ก็อยู่ที่
กระบี่ครับ
กระบี่ที่เดิมเลยมีใครช่วยเป็นผู้บังคับซ้อมตอนนี้
ครับ ก็ร่วมกับพวกเพชรทวีชัยก็พี่ๆน้องๆในค่าย
อ่าตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ไบร์ท
ยี่สิบ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบสี่ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้ไบร์ทต้องมาเจอเพลงนะ
ครับ
เคยต่อยกับเพลงไหม
ยังครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยเพลงยัง
ก็ดูบ้างครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับผม
วันนี้มาเจอเพลงวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตาม
สไตล์ไป
เกมบนเวทีครับ
อ่ามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขตรงนั้นเนาะล่าสุดต่อยไปที่
ต่อย รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นต่อยกับ
สังฟ้า
เพลงว่างวันนั้น
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนมาเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสิบเอ็ดครับ
ร้อยสิบเอ็ดวันนี้ต่อยร้อย
ร้อยสิบ
ร้อยสิบเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ส่งแล้วสบายผ่าน
ช่างแล้ว ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
สี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ร้อยกว่า
คนจังหวัด
กระบี่ครับ
เด็กกระบี่เลยเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็กว่าเป็นกับก็ช่วยเป็นแรงใจด้วยครับจะทำให้เต็มที่
อ้าววันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ